ปัญญาสู่อาหารใจ ข้อธรรมะที่ได้เรียนกันในหลักสูตร Mindfulness Habits ฝึกสติให้เป็นนิสัย รุ่น 3 วันเกือบสุดท้ายเช้าวันนี้ หัวข้อเรื่อง ปัญญาสู่อาหารใจ ท่านพระอาจารย์เปา พระมหารุ่งอรุณ เป็นผู้ถ่ายทอดข้อธรรมนี้ ที่พระอาจารย์ใหญ่ ว.วชิรเมธี ได้เขียนบันทึกข้อธรรมนี้ ในขณะที่เดินทางบนเครื่องบินค่ะ พระอาจารย์ได้แรงบันดาลใจจากการเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นเมืองเกียวโต ในทุกๆ ครั้งที่พระอาจารย์ไปที่เมืองเกียวโต พระอาจารย์จะไปที่วัดเรียวอันจิ ซึ่งมีสวนหินชื่อดังระดับโลก ที่ผู้ที่เป็นนักคิดนักปราชญ์ทั้งหลาย มักจะไปใคร่ครวญในธรรม ณ สวนหินแห่งนี้ เช่น สตีฟ จ็อบส์ ก็มักจะมาที่วัดเรียวอันจิ เพื่อที่จะเพียงมานั่งนิ่งๆ อยู่บนบริเวณที่นั่งเพื่อเฝ้ามองสวนหินในรูปแบบของสวนหินเซน เราทุกคนทราบกันดีว่า ในนิกายเซนนั้น พุทธในแบบนิกายเซนจะเป็นธรรมะแบบเรียบง่าย น้อยแต่มาก สงบงาม การจัดแต่งสวนหินร็อกการ์เด้นในวัดเรียวอันจิ เมืองเกียวโต ก็เป็นเช่นกัน สวนหินแห่งนี้ที่งดงามได้ระดับนี้ ระดับโลกที่ทุกคนต้องไปนั่งเยือนด้วยความเงียบสงบ เพราะมีของตกแต่งเพียงไม่กี่ชิ้นตามธรรมชาติ นั่นคือหิน 15 ก้อน สวนหิน 15 ก้อน แห่งวัดเรียวอันจิ ของตกแต่งก็มีเพียง พื้นกรวดสีขาวเล็กๆ ที่ปูพื้นโดยรอบ กำแพงเตี้ยๆ สามด้าน กระท่อมเล็กๆ ที่มีชานไม้หันหน้าไปสู่สวนหินสำหรับการนั่งชมสวน และต้นซากุระที่รายล้อม ที่จะแย้มบานเปลี่ยนสีตามฤดูกาล กิ่งโน้มทอดมาเข้ามาดูบริเวณสวน มีเพียงเท่านี้ แต่คนเข้าไปในสวนแห่งนี้ จะสัมผัสถึงความสงบสุข และปริศนาธรรมที่ปรากฏ นั่นคือ การตกแต่งหินในสวนนี้ แท้ที่จริงแล้ว มีเพียงหิน 14 ก้อน หลายคนหลายท่านก็จะตามหาตามชื่อของสวนว่าหิน 15 ก้อน นับจำนวนหินแล้วก็หาหินก้อนที่ 15 ไม่เจอ พระอาจารย์ใหญ่ ว.วชิรเมธี อ้างถึงหนังสือท่านริน เรียววาริน นักเขียนรางวัลซีไรส์ ที่เขียนถึงประสบการณ์ของสตีฟ จ็อบส์ ที่มักมานั่งที่สวนแห่งนี้ด้วยความประทับใจในความสวยงามของสวนเซนและความสวยงามของหิน 15 ก้อน เพราะสตีฟ จ็อบส์นั้นเป็นผู้ที่ฝึกขึ้นมา ถูกฝึกโดยพ่อของเขาและฝึกตัวเองให้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ทำงานทุกอย่างด้วยความสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อมาใช้เวลานั่งนิ่งๆ เพื่อดูหินเพียง 14 ก้อนตรงนี้ เขากลับพบคำตอบของคำถาม พบปัญญาอันบริสุทธิ์ของหินก้อนที่ 15 พระอาจารย์ใหญ่ ว.วชิรเมธีตีความว่า ความหมายของการมองหินทั้ง 14 ก้อนนั้น คือการอยู่กับปัจจุบันขณะที่ตรงหน้า มองหินตรงหน้า 14 ก้อน อย่างมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อย่างเป็นปัจจุบันจิต ปัจจุบันสำคัญที่สุด ให้ฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ หากมีความรู้สึกตัวในทุกขณะของปัจจุบัน เมื่อถึงความถึงพร้อมแห่งการรู้สึกตัว หินก้อนที่ 15 จะปรากฏขึ้นกลางจิต หินก้อนที่ 15 นั้นก็คือปัจจุบันขณะนั่นเอง ดอกไม้แห่งการเจริญสติ ดอกไม้แห่งการตื่นรู้ ผลิบาน ประจักษ์อยู่ตรงหน้า เพียงแค่เราอยู่กับดอกไม้นั้นอย่างแท้จริง นั่นคือเรามีสติอย่างแท้จริง หินก้อนที่ 15 ไม่ได้เป็นความหมายของจำนวนนับทางวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ แต่เป้าหมายคือการตื่นรู้อย่างสมบูรณ์แบบในเวลาปัจจุบันขณะ การตีความนี้อย่างไรก็ดีนะคะ พระอาจารย์ก็บอกว่าเป็นการตีความเฉพาะบุคคล และก็อาจจะมีการตีความแตกต่างมากมายหลากหลาย แต่ที่สำคัญคือผู้ศึกษาปฏิบัติธรรมต้องระมัดระวังดวงจิตของตนเอง เพราะจิตที่ฝึกมาแล้วจะเป็นจิตที่ละเอียดอ่อน แล้วก็สัมผัสอารมณ์ รับรู้อารมณ์และเผลอซึมซับได้ เมื่อเราเดินจิตด้วยมุทิตาที่เมตตาจิต กรุณาจิต อย่าลืมที่จะปรับดวงจิตให้เป็นเอกัคคตารมณ์ มีอารมณ์เดียว แล้วเราสามารถที่จะ วางอุเบกขา เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง กับปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้า ปัจจุบันขณะ คือเวลาที่สำคัญที่สุดค่ะ ขอให้ทุกท่านพบหินก้อนที่ 15 ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวทดแทนอะไรก็ตามทีนะคะ ขอให้มีเวลาที่เป็นเวลาปัจจุบันขณะค่ะ ธรรมสวัสดี